เอ็กซ์ ปิยะ เปิดใจควง อุ้มลักขณา อดีตแฟนเที่ยวฝรั่งเศสพูดชัดผมอยากเจอเขา นักแสดงนายแบบหุ่นล้ำเอ็กซ์ ปิยะที่วันนี้จะมาเปิดใจถึงความสัมพันธ์กับอดีตคนรักอย่างอุ้มลักขณาที่ควงลูกสาวน้องดิสนีย์ไปเที่ยวฝรั่งเศสด้วยกันงานนี้ถ่านไฟเก่าจะปะทุมีลุ้น return หรือเปล่าพร้อมอมเปิดใจห่างหายจากวงการบันเทิงเพราะความเรื่องเยอะจริงไหมผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน 31 ที่มีพีเคปิยวัฒน์และเป็กกี้ศรีธัญญาเป็นพิธีกรดำเนินรายการ น้ำหนักลงไป10 กิโลจริงเหรอ เอ็ก 8 มั้งครับจริงๆเริ่มลงตั้งแต่ช่วงโควิดเจตนาลดน้ำหนัก เอ็กไม่เกี่ยวกับลดน้ำหนักเลยผมกินเยอะผมกินข้าวกินแป้งแต่ว่าไปดูเรื่องนมวัวที่เขารณรงค์ไม่กินนมวัวแล้วเราก็เลิกกิน ล่าสุดไปเที่ยวฝรั่งเศสกัน3คนอุ้มลักขณาน้องดิสนีย์และคุณเอ็กซ์ซึ่งเขาเคยเป็นอดีตกันด้วยทำไมถึงไปด้วยกัน เอ็กผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับอุ้มเพราะว่าถ้าพูดตรงๆเจออุ้มครั้งสุดท้ายตอนที่อุ้มแต่งงาน ไม่รู้ว่าเขาเลิกกับสามีเอ็กใช่ครับแล้วทำไมเจอกันอีกทีถึงไปเที่ยวด้วยกันเลย เอ็กผมอยากจะไปอยู่แล้วจริงๆแล้วไม่ใช่แค่3คนเพราะว่านัดแม่กับน้องสาวของผมไปเจอที่นั่นคือจริงๆก็รู้ว่าอุ้มเขามีปัญหาแต่ทุกคู่ก็มีปัญหาเลยคิดว่าเดี๋ยวมันก็มีการคลิกกันหรือว่าปรับตัวเข้ามามันก็แค่ข่าวแต่สุดท้ายข่าวออกมาผมก็ตกใจ ข่าวออกมารู้ว่าเขาเลิกกันก่อนหรือว่าหลังที่ไปฝรั่งเศสแล้ว เอ็กข่าวออกมาก่อน เรานัดกันไปไหมหรือไปเจอกันที่นั่น เอ็กนัดกันครับทำไมอยู่ดีๆถึงนัดกันไปฝรั่งเศส เอ็กพอมีปัญหาแบบนี้ผมคิดว่าเขาต้องเสียใจเราก็แค่อยากจะช่วยคุยลึกๆอยากจะช่วยกันปรับทุกนั่นและแต่ด้วยความที่หลังจากเขาแต่งงานเราไม่ได้คุยกันเลย7 ปีคุยกันทางไลน์นิดหน่อยเองเขาก็ไปอยู่เชียงใหม่ไม่มีโอกาสได้เจอกัน พอรู้ข่าวว่าเขาเลิกกับสามีคุณเอ็กรีบเข้าไปเพื่อ support จิตใจเลย เอ็กเราจะไปอยู่แล้วปั๊บเราเลยคุยกับน้องสาวเราเพราะน้องสาวเราเป็นเพื่อนอุ้มลองชวนอุ้มไหมงั้นเราก็ไปเจอกันเลยเป็นกลุ่มไปเที่ยวด้วยกันสนุกสนุกเราคิดว่าถ้าไปเที่ยวเราจะได้ช่วยดูแลเขาด้วยช่วยทำให้เขาสนุกแค่นั้นเองถ้าคนเสียใจเราอยากไปหัวเราะกับเขา ทำไมถึงอยากช่วย เอ็กเพราะอยากเจอ ไปเที่ยวมา2 อาทิตย์ผู้ชายคนนี้ดูแลน้องดิสนีย์ด้วย เอ็กไม่เคยเจอน้องดิสนีย์เลยเวลาเห็นอุ้มในไอจีเขาจะลงว่าสงสารลูกจังเลยลูกแพ้พอชวนไปฝรั่งเศสด้วยกันน้องสาวบอกว่าอุ้มโอเคอุ้มว่างผมก็เลยเริ่มติดต่ออุ้มอุ้มจะบอกว่าลูกปัญหาเยอะมากนะเพราะว่าดิสนีย์แพ้เยอะถ้าเขาเดินทางคนเดียวเขาไม่มีคนช่วยถือรถเข็นผมเลยอาสางั้นมาเดินทางปรับมาเป็นวันเดียวกันเลย ส่วนหนึ่งเราไปดูแลน้องดิสนีย์ได้ดูแลอุ้มไหม เอ็กดูแลสิครับมันก็อยู่ด้วยกันมันจะมีห้องครัวใช่ไหมเราก็เลยเก็บล้างทำอาหารให้เป็นพ่อบ้านถือเป็นการเจอกันในรอบ7 ปีเขินไหมถือว่าเป็นอดีตต่อกันพอเขาทุกข์ใจแล้วเราเข้ามา support ให้เขาดีขึ้นมันมีอาการวางตัวไม่ถูก เอ็กใช่ ใครเขินใครมากกว่ากัน เอ็กผมสิเพราะว่าหน้าตาเขาสวยขึ้นแต่เราแก่ลงแต่เขาจะโตมีความเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้หญิงที่กำลังมีความพอดีเราก็จะเขินมากเหมือนคนที่เป็นแฟนคลับแล้วไปเจอซูเปอร์สตาร์ซึ่งเราก็ไปโฟกัสกับดิสนีย์แทนทำให้เราไม่เขินเราจะเรียกดิสนีย์ว่าจิ๋วแล้วจะทำอาหารเสิร์ฟเขา ทุกวันนี้ยังเขินอยู่ไหม เอ็กเขินอยู่ กลับจากฝรั่งเศสยังเจอกันอยู่เหรอ เอ็กยังเลย ไม่ได้คุยกันเลยเหรอ เอ็กคุยครับ อยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมไหม เอ็กต้องดูโอกาสเลยครับตอบว่าอยากไม่อยากไม่ได้ณตอนนี้คุณเอ็กตั้งใจจะจีบคุณอุ้มไหม เอ็กไม่ครับอนาคตมันไม่รู้เลยเวลาผ่านไป7 ปีมันมีอะไรเปลี่ยนไปเยอะระหว่างตัวเขาและตัวเรา ไปเที่ยวด้วยกันมา2 อาทิตย์ในความสัมพันธ์ในการพูดคุยเป็นยังไงบ้าง เอ็กดีใจที่เขามาด้วยดีใจที่เขายอมมาด้วยตั้งแต่แรกคิดว่าเขาอาจจะต้องขอเวลาในการอยู่ไกลๆจากสังคม ระหว่างนั้น2 อาทิตย์อะไรเกิดขึ้นบ้าง เอ็กผมยุ่งมากอยู่ในครัวตี 5ดิสนีย์ตื่นตี 5ถึง6 โมงเช้าผมทำอาหารคนนั้นตื่นคนนี้ตื่นสลับเวลากันมั่วเลยครับสรุปผมตื่นตี 5อยู่ในครัวออกจากครัว 11 โมงทุกคนก็อยากออกไปเที่ยวกันแล้วไม่มีเวลาคิดอะไรพวกนี้เลยครับทำไมเราต้องตื่นตี 5ถ้าเราไม่อยากทำ เอ็กเพราะผมอาสาไว้ตั้งแต่ตอนแรก เราอยากทำ เอ็กใช่ครับ หลังจากทำอาหารเช้าแล้วออกไปข้างนอกกาแฟที่ฝรั่งเศสหวานไหม เอ็กดีครับรู้สึกดีทริปนั้นได้มีโอกาสได้คุยส่วนตัวหรือได้คุยอะไรบ้างที่มีความคืบหน้าระหว่างคุณเอ็กกับคุณอุ้ม เอ็กน้อยมากครับแทบจะไม่ได้คุยเลยพอน้องสาวเจอกับอุ้มเขาก็จะคุยกันสไตล์ผู้หญิงส่วนผมต้องดูเด็กแล้วเด็ก2 คนด้วยลูกน้องสาวกับลูกอุ้มคือเป็นคนแก่เป็นคุณลุงที่ไปบริการเหมือนเป็นพี่เลี้ยง ถ้าอุ้มดูอยู่อยากจะบอกอะไรกับอุ้มและน้องดิสนีย์ เอ็กถ้ามีโอกาสได้ดูแลอุ้มกับดิสนีย์ก็จะเต็มใจที่จะดูแลครับดูแลนะครับยังไม่รู้เรื่องความรักเพราะมันเป็นเรื่องอนาคตแต่ผมอายุเยอะแล้วมันไปใส่เรื่องการ take care กับดูแลมากกว่ามันไม่ได้คิดฉับฉวยเรื่องความรักหรือแซก รีวิวผู้หญิงที่ชื่ออุ้มลักขณาน่ารักยังไงในสายตาคุณ เอกสมัยก่อนกับสมัยนี้ต่างกันเยอะเลยตอนนี้อุ้มเป็นผู้หญิงที่มีพลังบวกในตัวเยอะมากแล้วผมไปอยู่โลกไหนก็ไม่รู้ที่มีแต่ความเศร้าโศกและความลบกลับมาเจอกับอุ้มครั้งนี้มันทำให้ผมตกใจในความโตของอุ้มแล้วก็ทัศนคติที่เปลี่ยนไป มันทำให้เราดีขึ้นไหม เอ็กตกใจ เรามองบวกกับชีวิตขึ้นไหม เอ็กไม่เพราะผมเป็นคนที่มองเหมือนเดิม แต่ผมรู้สึกว่าอุ้มเปลี่ยนไปดีใจกับอุ้มแต่ตัวเองยังไม่ได้ไปถึงแบบอุ้มหรอกคือผมมีความสุขที่อยู่ในจุดนี้ด้วย น้ำหนักลงคือเราตั้งใจให้มันลงหรือสิ่งที่เกิดขึ้นในหัวเรา เอ็กสิ่งที่เกิดขึ้นในหัวเราจากการที่เห็นผู้หญิงเขาปิดแค่จุกหัวนมเป็นคลิปวิดีโอของเมืองนอกที่ชูว่านมวัวสำหรับลูกวัวไม่ใช่สำหรับลูกคนและไม่ใช่สำหรับคนแค่นั้นเองผมเยไปศึกษาว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับวงการนมวัวผมเลยรู้ว่ามันเป็นการทำมารสัตว์กับการกินนมวัวเรากินปกติ เอ็กใช่เพราะมันคืออาหารพ่อแม่สอนมาอย่างนั้นเอ็กใช่เราถึงเป็นมะเร็งตามพ่อแม่ไงครับถ้าเกิดแม่เป็น นอกจากนมวัวแล้วไม่กินอะไรอีกเอ็กเริ่มลดเนื้อสัตว์พอเลิกกินนมผ่านไป6 เดือนเพื่อนเริ่มทักว่าทำไมผอมลง ทุกวันนี้กินเนื้อไหม เอ็กกิน 2% กินผักผลไม้และแป้งทำให้อิ่มพอเริ่มจากนมวัวปุ๊บมันหายไปเพื่อนถามว่าเป็นอะไรไปลองชั่งน้ำหนักดูหรือยังพอชั่งปุ๊บมันก็ลดไป7 โล มีข่าวลือว่าอยู่ดีๆผอมซูบลงไปเลยป่วยหรือเปล่า เอกไม่รู้ตัวด้วยจริงๆถ้าเราป่วยเราก็ไม่รู้ตัวหรอก เพราะเราไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเราไม่ไปตรวจร่างกายเราไม่ทำอะไรเลยแต่น้ำหนักมันหายไปเพื่อนจะบอกให้ไปตรวจร่างกายประจำปีแต่ว่าผมพยายามที่สุดแล้วในการที่กินชีวจิตถ้าเราดูแลขนาดนี้แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องเข้า พอเห็นเราผอมเขาคิดก่อนเลยเอ็กเป็นโรคอยากจะบอกอะไรกับเขา เอ็กผมเลยตัดปัญหาด้วยการที่ทำไมผอมจังเลยผมเป็นมะเร็งก็จบเลยผมไม่อยากตอบเยอะพอบอกว่าเป็นมะเร็งเขาจะเฟดสงสารแล้วจะถอยไปเลย แล้วเป็นไหม เอกไม่รู้คือถ้าเกิดเราเป็นเราก็ไม่รู้หรอกครับมันอาจจะอยู่ขั้นหนึ่งแล้วเราก็ไม่รู้ตัวในเมื่อเราไม่ไปตรวจเราก็ไม่รู้ ถ้ามีคำว่ามะเร็งถ้าเป็นหนักมากสิ่งที่ตามมาคือความตายทำไมถึงไม่กลัว เอกลึกๆกลัวเพราะตอนนี้มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราอยากจะดูแลและอยากจะปกป้องแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่มีผมสามารถตายได้เลยไม่ต้องคิดเยอะผมคิดว่าทำไมต้องคิดว่าความตายอเป็นความบาปผมไม่คิดอย่างนั้นผมคิดว่าในเมื่อเราไม่ห่วงเราก็ไปได้เลยไม่ต้องให้คนอื่นมาบอกว่าเธอบาปนะเธอจะฆ่าตัวตายผมไม่คิดแบบนี้ เคยคิดจะอยากตายเหรอเอกมีครับเวลามันเสียใจเยอะๆก็แค่คิดว่ากระโดดลงไปแล้วมันจบเลย ที่บอกว่าเสียใจเยอะๆเสียใจอะไร เอกบางทีเป็นเรื่องแค่ต้นไม้ที่อยู่ตรงนั้นมา7 ปีแล้วถูกตัดในวันเดียวแค่นี้ก็เอฟเฟกต์กับชีวิตผมแล้ว แบบนี้อารมณ์เหมือนคนเป็นซึมเศร้าไหม เอกผมสามารถออกมาจากตรงนั้นได้คือออกมาจะกลับไปร้องไห้ก็ได้หรือดูคลิปฆ่าสัตว์แล้วร้องไห้ก็ได้หรือว่าจะออกมาแล้วทะเลาะกับเพื่อนก็ได้แล้วเวลาที่คิดว่าจะตายคือมันหยุดคิดตรงนั้นไปแล้วคือสามารถที่จะคิดได้และสามารถที่จะไม่คิดได้เพราะเมื่อไหร่ที่เราหมดห่วงตรงนี้เราตายได้ ทุกวันนี้ยังเป็นแบบนี้อยู่เอกยังเป็นแบบนี้ครับตัวเราต้องเลือกที่จะอยู่หรือจะตายด้วยตัวเอง เราเลือกอยู่ใช่ไหม เอกใช่ครับเราดูคลิปสัตว์ถูกทรมานเราเศร้าเอกใช่ครับแล้วเราฮีลใจยังไง เอกดูการ์ตูนร้องเพลงแค่นั้นเองมันจะเป็นจุดที่เบิกบาน ถ้าเรารู้เป็นแบบนี้ทำไมไม่ไปหาหมอ เอกทุกคนจะต้องด่าผมผมต้องขออภัยคุณหมอด้วย เพราะจริงๆผมไม่มีความเชื่อด้านยารักษาโรคและการเข้าโรงพยาบาลเลยแล้วต้องขอโทษคุณหมอด้วยผมไปรักษาตัวหลังจากที่เป็นโควิดผมโกหกหมอว่าผมกินยาแต่ไม่กินปล่อยให้หายเองผมไปนอนที่โรงพยาบาลเพราะผมไม่ได้ฉีดวัคซีนคุณหมอถามว่าโอเคไหมโอเคครับผมรอให้หายเองผมรู้ตัวว่าผมอยู่ในโรงพยาบาลแล้วมันปลอดภัยแล้วผมก็ไม่จะเป็นต้องกินยาถ้ามันเข้าปอดแล้วมันจำเป็นต้องกินยาผมค่อยกินถ้าผมกลัวตายแต่วันนั้นผมยังไม่ถึงขนาดนั้นผมเลยไปไม่กิน เชื่อมั่นในความเป็นเรานั่นแหละ เอกซึ่งผิดหรือถูกเราก็ไม่รู้ ปฏิเสธละครไปกี่เรื่อง เอกจำไม่ได้เพราะตอนนั้นฉีดวัคซีนหรือยังถ้ายังเข้ากองไม่ได้โอเคครับไม่ได้เข้ากองแน่เพราะไม่ฉีด ก็ไม่เล่น เอกครับไปฉีดก่อนไหมผมตั้งใจไว้แล้วว่าจะไม่ฉีดอดตายขายก๋วยเตี๋ยวก็จะไม่ฉีด มีคนบ่นไหมเอกสมัยนี้มันเรื่องเยอะจังเลย เอ็กผมจะไม่คุกคามใครเพราะว่าถ้าเขาไม่เอามีดมาแทงผมด้วยควันบุหรี่หรือด้วยสิ่งที่มันทำลายยุคภาพผมก็ไม่คุกคามกับเขา ถ้าเขาพูดแบบนี้เราก็ปล่อยผ่านเลย เอ็กใช่ครับแต่ก็มีคนพูดบ้างเรื่องอาหารการกินเรื่องการไม่กินน้ำมัน เขาว่าเราเยอะเหรอ เอ็กใช่ครับแต่จริงๆเอาข้าวเปล่ามาให้เราจานเดียวเราก็กินได้แล้ว รู้สึกยังไงกับข้าวที่มากับกล่องโฟม เอ็กแย่มากเพราะว่ารัฐบาลบอกให้หยุดผลิตโฟมทุกคนก็รู้อยู่ว่ามันเป็นเรื่องที่ฆ่าตัวตายแต่ก็ยังทำแล้วในกองถ่ายผมเห็นกับตาเลยเทน้ำก๋วยเตี๋ยวร้อนๆลงแล้วมันทะลุลงโฟมเลยมันร้อนและมันน่ากลัวมากหลังจากนั้นก็เลยกลัวโฟมบอกว่าไม่อยากตายแต่กินทุกอย่างให้เราตายมันก็ไม่คุ้ม เหตุผลจริงๆที่เฟดตัวออกจากวงการบันเทิงเพราะอะไรหลายคนมาว่าไม่มีงาน เอก เอาจริงๆมันก็ไม่มีงานจริงๆคือบางอย่างเราอาจจะเลือกตัดแขนตัดขาตัวเองด้วยมันก็ไม่ดีหรอกเพราะว่าวันนี้ตื่นมาเราไม่อยากเจอคนเราก็จะไม่ไปทำงานบางทีเราก็จะถามเลยว่าตอบยังไงให้เขาไม่เอาเราไปทำงานก็อาจจะพูดเรื่องค่าตัวที่แพงมากจนเขาไม่อยากให้เราไปทำงานแต่จริงๆลึกๆเราก็ไม่อยากทำงานแต่มันเป็นรายได้ที่เราจำเป็นต้องมีเรียกว่าตัดแขนตัดขาตัวเองนั่นแหละครับทำไมถึงชอบพากย์เสียง เอก เป็นความโชคดีการแสดงผมชอบมากนะมันเป็นการฝึกฝนตัวเองแล้วก็ฝึกฝนสมองแต่มันฝึกด้านเดียววันไหนที่เราตกงานจะมีคำในวงการเยอะมากคำว่าตกงานไม่รู้ตัวเขาหยุดโทรหาเราเขาหยุดโทรเลยแล้ววันนั้นเราต้องกินแกลบเลยแล้วหนี้สินที่เรามีอยู่เราจัดการไม่ได้เลยมันเป็นความโชคดีที่มีคนชวนผมไปแคสเสียงไปลองพากย์เสียงดูว่ารายการนี้เกิดขึ้นมาไม่อยากให้ผมลองไปพากย์ดูมีคนเรียกไปพากย์เสียงโฆษณาก็เลยทำมาเรื่อยๆแล้วงานนี้เป็นงานที่ไม่ฉีดวัคซีนก็ไม่มีคนว่าแล้วมันเป็นงานที่ไม่ต้องเจอใคร ไม่มีคนมาสูบบุหรี่แทงเราเราไม่ต้องไปกินอาหารกองซึ่งอาหารกล่องมันอร่อยนะแต่เราไม่รู้วิธีการทำมันเป็นยังไงแม้กระทั่งพ่อแม่เราตอนนี้เรายังไม่เชื่อใจเลยเพราะว่าแม่เราแก่แล้วบางทีทำพลาสติกตกลงไปใช้หม้ออลูมิเนียมใช้หม้อเชฟรอนคนแก่บางทีก็ไม่รู้จะกลับมาทวงบัลลังก์เซ็กซี่บอยจริงเหรอ เอกไม่จริงครับเดี๋ยวนี้คนหน้าตาดีหุ่นดีเยอะมากณตอนนี้งดรับถ่ายแบบเซ็กซี่จริงไหม เอ็กงดก็ได้ครับเพราะมีช่วงหนึ่งกระแสข่าวเยอะมากจนเอ็กบอกว่าทนไม่ไหว เอ็กมันเกี่ยวกับเรื่องเกย์นอนกับผู้ใหญ่เพื่อให้ได้ละครแล้วก็เรื่องก่อคนนู้นคนนี้ดังถ้าเกิดฟังไม่ได้งั้นก็ไม่ต้องไปรับงานทำนอนอยู่บ้านก็อดตายไป ข่าวไหนที่เราไม่โอเคที่สุด เอ็กมันขึ้นอยู่กับ moment นั้นว่าเราเสียใจเรื่องอะไรสมมติว่าเราเสียใจเรื่องคนคนหนึ่งอยู่แล้วเขาบอกว่าเราไปก่อเขาดังมันก็จะเสียใจตรงนั้นโดยรวมแล้วเอฟเฟกต์ไม่ค่อยมีเพราะว่ากับตัวเราโอเคทุกอย่างเพราะเราต้องอยู่ตรงนี้แล้วยืนให้ได้เหมือนกับที่ทุกคนเจอแต่เอฟเฟกต์มันจะไปอยู่กับครอบครัวเป็นเรื่องธรรมดาเลยที่ทุกคนโดน จริงๆแล้วเราไม่ได้ห่วงความรู้สึกเราครอบครัวสำคัญกว่าเอ็กใช่ทุกคนก็จะไปถามพ่อทุกคนจะโทรไปถามแม่ ครอบครัวว่ายังไงเสียใจไหม เอ็กเขาไม่เลือกที่จะอยู่วงการและเขาไม่ได้อยากที่จะอยู่วงการเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้พร้อมที่จะรับอะไรแบบนี้เขาจะตกใจกลายเป็นเราเอามีดแทงตัวเองอีกแล้วว่าเราเอาความทุกข์ร้อนไปให้เขา เราสงสารทุกคนที่อยู่รอบๆแล้วเราสงสารตัวเองไหม เอ็กไม่ค่อยครับมันจะมีแค่ว่าก้าวทางผิดเดินไปทางผิดถูกแฟนทิ้งเราร้องไห้จบเวลาอะไรที่มันเป็นตัวเราอยู่กับตัวเราเธอจะร้องไห้จะบ้าจะอะไรก็อยู่กับเราแต่ว่าอะไรที่ครอบครัวเราไม่ได้ เอ็กใช่ ถ้ารู้สึกว่ากระทบกับคุณพ่อคุณแม่ขนาดนี้ทำไมไม่ออกมาชี้แจงเลย เอ็กเคยพูดแล้วรู้สึกว่าพูดออกมาเราก็แทงตัวเองเราก็แทงคนอื่นไม่ว่าจะพูดอะไรถึงใครมันก็แย่ไปหมดงั้นหยุดดีกว่า อยากจะบอกอะไรกับคนที่ปล่อยข่าว เอ็กผมอยากจะบอกทุกคนเลยว่าอะไรที่ตัวเองมั่นใจว่าฉันรู้ดีฉันเข้าใจดีเรื่องนี้ฉันรู้บางทีก็ไม่อยากให้มั่นใจในตัวเองเยอะเกินไปเพราะว่าเวลาทุกอย่างมันเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆทั้งตัวเราตัวคุณมันไม่มีใครที่เหมือนเดิมเสมอไป หลายคนคิดว่าสาเหตุความรักของเราที่ไม่สมบูรณ์แบบเพราะเราเป็นเกย์ เอ็กมันไม่ใช่เรื่องที่สมบูรณ์แบบเลยเพราะถ้าเราไปคบกับผู้ชายมันต้องสมบูรณ์แบบในแบบนั้นผมเลยไม่คิดว่าผมต้องไปทางไหนทำไมตอนมีข่าวไม่ออกมาแก้ตัวเอ็กเราอยากให้เขามีความสุขกับข่าวที่เขาปล่อยแล้วถ้าเกิดวันนั้นเราอยากจะเป็นแบบที่เขาพูดเขาจะได้มี power เราไม่ติดเพราะทุกคนเปลี่ยนได้ เราไม่ได้โฟกัสว่าจะเป็นสถานะไหนถ้าคุยด้วยแล้ว happy ก็คือจบเอ็กครับเราอาจจะวิ่งเข้าหาผู้หญิงอายุเยอะแต่เราไม่ชอบเด็กมันก็เป็นอย่างนี้วันหนึ่งเราก็เปลี่ยนได้ซึ่งยุคนี้มันเปิด เอ็กเชื่อเรื่องวิญญาณและผีจริงไหมตอนไปบวชมาเจออะไรบ้าง เอ็กผมไม่เคยเชื่อเลยแล้วผมไปบวชผมโดนปูไต่คือผมไม่อยากบอกให้คนฟังแล้วเอาไปพูดต่อเพราะยังมีเด็กๆที่เป็นลูกๆเขาก็กลัวผีเอาตรงๆเลยมันคือจิตวิญญาณถ้าเราไม่เชื่อบางทีเราไม่เห็นเราเชื่อเราเห็นมันมีด้วย คุณไม่เชื่อแต่คุณได้สัมผัส เอ็ก ใช่ผมไปบวชพราหมณ์แล้วผมดื้อผมไม่ยอมไปนอนในศาลากลางผมไปบวชที่อุดรเป็นวัดป่าผมเลือกจะบวชเพราะไม่มีไฟฟ้าสมัยก่อนยังไม่เจริญแต่ผมดื้อผมหนีไปอยู่กุฏิที่มีหลวงพี่ที่เขาขลังเขาชอบปฏิบัติธรรมในป่าช้าผมไม่รู้ว่าเขาเลี้ยงผีเวลาพูดอย่างนี้มันเหมือนคนบ้าคนไม่เชื่อเขาจะไม่เชื่อเลยซึ่งผมก็ไม่เชื่อแต่ถ้าคุณโดนคุณจะมีอีกความคิดหนึ่ง โดนอะไร เอ็กผมนอนแล้วมีปูไต่กิ่งไม้ตกใส่หลังคาแล้วลากเป็นวงกลมเมื่อก่อนเป็นหลังคาสังกะสีมีเสียงล้างเท้าในห้องน้ำสาดน้ำมันเริ่มเป็นรูปธรรมมากกว่าที่จะเป็นจิตวิญญาณทุกคนไปอยู่ในนั้นมีเอนที่ดื้ออีก3รูปหลวงพี่เลยถามว่ามีนมกล่องไหมก็เลยไปวางแล้วหลอดมันกระดิกจากเสียงน้ำเสียงหลอดไม่เชื่อแต่ว่าเจอแล้วแล้วบอกว่าไม่เชื่อทำไม